สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เดินตามยายอีครับ อะไรพ่อใหญ่ ยายอี <coughs> ไหนรถยายอีอะ ยายอีนั้น โอ้โห ทิ้งแล้วหมู เบาะสวยนะ เบาะยายอี อันนี้เอกสารอะไรเนี่ย ฮะ
เขาตรวจสุขภาพ
อะไรนะ
เขา
โพ ทำอะไร
ตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพ เป็นอะไรมั่ง
อีไอ้กำความ
ฮะ
อีกำความ
อีปวดฟัน
ไม่ปวดฟัน
เป็นอะไร สุขภาพดีไหม
ดี
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
เหรอ ยกเว้น
ฮะ
อะไรไม่ดี เดี๋ยวสิ
โอ้ย ดึงอะไร
จะรีบไปไหนนี่ จักรยานเขามีให้ปั่นนะ จูงอย่างงี้
เพิ่ม เพิ่ม
อีหันหน้ามาหน่อยสิ
อีความดัน
เป็นไรนะ
ความดัน
ความดันอะไร ดันทุรังดิ ดื้อ ความดัน
ความดัน นี่ตรวจเนี่ย
ตรวจความดัน ความดันต่ำหรือสูง มันมีความดันต่ำ ความดันสูงน่ะ ความดันสูง ยายอีกลับห้องก็ให้แฟนความดันให้ โอเคไหม แฟนความดันน่ะ ทำความดันให้อะ ทำดันให้ยายอีอะ โอเคไหม บายบายหน่อย บายบาย โอเคครับ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เลิกงานแล้ว <laughs> จูงมาตั้งนาน ปั่นซะแล้ว โอเคครับ